เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้ อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ เอาไว้เรียกว่าถ้านับเป็นระยะเวลา จำนวนปีก็เรียกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ต้องบอกว่าเป็นมีดที่ ทุกเล่มนะครับมีดแต่เล่มก็ได้ผ่านการคัดเลือกนะได้ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของนอกจากที่จะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือก หรือจะเป็นมีดที่มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดี ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะต้องบอกว่า มีดแต่เล่มนั้นก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับและดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะอย่างไร ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่าน ไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อติดตามรับชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาตรงนั้นได้เลยนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะ ในทุกๆคำถามแหละนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนเนาะ ก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ผมได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้นั่นก็คือในเรื่องของเก๊แท้ <coughs> ก็เนื่องจากว่าฟังดูแล้วนะครับสำหรับท่านใหม่ๆก็ ดูว่าเหมือนจะดีนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามคำตอบฟังดูแล้วเหมือนจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่ถามเข้ามาก็ปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับห้ามตอบคำอื่นเด็ดขาดประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นั่นแหละครับก็คือมันไม่ได้เป็นข้อดีนะครับถ้าผมตอบไปก็ มันมีแต่ไปทำลายนะมันมีแต่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนว่ากันง่ายนะครับและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ เอาล่ะครับก็ได้นะเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันพอบอกกันได้นะครับนะก็บอกกันไปนะ อะไรที่บอกไม่ได้ก็จะ ไม่ได้บอกออกไปในคลิปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะสอบถามรายละเอียดจริงๆนะ ก็โทรเข้ามาได้ที่หลังไมค์นะครับนะก็ กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทุกๆคำถามมีคำตอบนะครับถ้าเป็นมีดที่อยู่ใน หน้าวิดีโอนะครับนะถ้าเป็นมีดของผมเองว่ากันง่ายนะครับตอบให้ได้ทุกคำถามจริงๆแต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นนี่ผมก็จะไม่ไป ละเมิดนะครับนะ ที่สำคัญก็จะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะ จะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปตอบว่ากันง่ายก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ของเรานะครับตอบไปก็ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะมัน มีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะเพราะนั้นอะไรที่มันเป็นข้อเสียก็ไม่ควรที่จะไปทำไม่ควรที่จะไปพูดว่ากันง่ายๆนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับ เอาล่ะครับวันนี้ก็นะครับก็ถือว่าได้ เป็นถือว่าอีกหนึ่งวันนะครับที่จะนำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ด้ามไม้นะ เฉพาะใบก็มีความยาวอยู่ประมาณ 8-9 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ 15-16 นิ้วประมาณนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แต่เป็นด้ามไม้ ไม่ธรรมดานะครับนะเป็นด้ามไม้แกะ ลายเขาเรียกว่าพ่อปู่ฤาษีนะ จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อีกเล่มหนึ่งถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ ท่านเพียงดูแค่นี้ก็นะครับนะมีดเล่มนี้ก็นอกจากมีความงดงามและยังเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะ อาจจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะ และที่สำคัญที่วางไว้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะ แล้วก็วางนี่นะครับที่ผมใช้ดินสอชี้อยู่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ผ้ารอยเท้านะครับเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมท่านได้ เมตตาสร้างไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับเกิดกัน เขาเรียกว่ามากันอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลายาวนานนะสงครามก็เป็นยุคที่ใน เขาเรียกว่าเมืองไทยเราเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงหากินด้วยความยากลำบากว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญก็ ที่พึ่งของญาติโยมนะครับและศิษยานุศิษย์ต่างๆนะครับได้ดีที่สุดได้มากที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะเป็นวัดโดยเฉพาะก็คือวัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ ในเขตอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละนะครับนะ ก็เป็นที่พึ่งของญาติโยมเป็นอย่างดีนะครับเรียกว่า มีญาติโยมเดินเข้าไปนะครับนะที่วัดเนี่ยไม่ขาดสายนะวัดแน่นทุกวันว่ากันง่ายในยุคนั้นสมัยนั้นนะ ส่วนใหญ่ไปก็ต้องการที่จะ ไปขอนะครับเครื่องรางหรือว่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนี่ก็ หลวงพ่อเดิมสร้างไม่ทันนะหลวงพ่อเดิมสร้างไม่ทันนะครับนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะ เอาละครับก็มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะมีดยุคกลางก็ท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400นะครับ70เป็นต้นมานะ70ถึงปี 2480นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับของท่านนะ เอาละครับก็เดี๋ยวจะนำมานะครับให้ท่านได้ รับชมนะครับให้ท่านได้รับชมนะ อาจจะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ นี่นะครับก็อันดับแรกก็จะให้ท่านได้ชมในส่วนของ ด้ามก่อนนะครับนะในส่วนของภายนอกก่อนนี่นะครับนะ ตรงนี้ก็จะแกะลาย พ่อปู่ฤาษีนะครับในอีกด้านหนึ่งนะ ส่วนด้านข้างนี่ก็นะครับจะเป็น แกะ ด้วยแนวนะครับนะ แนวตรงลงมาอย่างงดงามนะ ส่วนอีกด้านนี้นะครับนะก็จะเป็นพ่อเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณนะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ พูดถึงท้าวเวสก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะ เป็นผู้ที่ดูแลนะครับโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะ คุ้มครองพวกภูตผีปีศาจนะครับนะ ผีจะกลัวนะผีจะกลัวก็คือท้าวเวสสุวรรณนะก็เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ดูแลพวกภูตผีปีศาจนะวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพูดง่ายว่า ผีเกเรนะ จะมา วุ่นวายนะครับนะ ถ้า ไม่ว่าหลวงเขาเรียกว่าท้าวเวสไปอยู่ที่ไหนนะครับก็จะไปขจัดปัดเป่าพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับแม้กระทั่งพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะไม่กล้าเข้ามานะนี่ก็อันนี้คืออิทธิฤทธิ์ของท่านนะครับนะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะนี่ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะได้เห็นจะๆได้เห็นชัดๆนะครับเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับนะเอาละครับพอชมในส่วนของ นะครับก็คือในส่วนของด้ามนะ ที่สำคัญนะครับก็คือ มีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดเขาเรียกว่าเป็น มีรอยจานเอาไว้บนปลายฝักเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับช่วงหลังดีกว่านะ นะครับที่สำคัญเป็นมีดนะครับนะก็คือ ฝักไม้นะครับนะ เป็น ฝักไม้อย่างดีนะครับนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนะดูแล้ว ก็น่าจะเป็น ไม้พยุงนะครับเป็นไม้พยุงนี่นะก็ลายอย่างงดงามเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ถักด้วยหวายนะ ถักด้วยหวายนะครับนะ ทั้งหมดมี5ป้องด้วยกันนะครับนะนี่มี5ป้องด้วยกันนะเอาละนะครับพอ ชมในส่วนของภายนอกเสร็จนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมนะครับให้ท่านเห็นนะครับก็คือ ในส่วนของ ลายต่างๆนะครับนี่นะครับเรียกว่า เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะ ของมีดเล่มนี้นะ เมื่อเราดึงนะครับนะ ใบออกมาก็ลองชมในส่วนของภายในนะครับนะของฝักนี่นะ นะครับนะข้างนอกที่เราเห็นก็ว่าเก่านะครับนะมีดทุกเล่มนะครับผมจะชโลมน้ำมันนะ น้ำมันมะกอกนะครับนะ หรือจะเป็นน้ำมันมะพร้าวก็คือ2อย่างนี่แหละนะ อาจจะชโลมนะครับเป็นน้ำมันมะกอกเอาไว้นะครับก็จะเห็นในสภาพที่ ถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็จะมีความ อุดมสมบูรณ์นะครับทุกเล่มเลยนะทุกเล่มเลยนะครับนะ เอาละนะครับก็ลองมาชมดูนะนี่ในส่วนของนะครับ มีดเล่มนี้นะ นะครับก็ลองชมด้วย นะครับนะ เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะนี่บนปลายมีดนะ มีดเล่มนี้เฉพาะใบอยู่ที่8นิ้วนะครับอยู่ที่8นิ้วนะรวมด้ามฝักก็ 15-16 นิ้วประมาณนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นมีดควานช้างเลยทีเดียวนะ ขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ก็ นะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาด้วย ตรงนั้นแหละนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ได้เรียนไปนะครับก็คือในเรื่องของ เกแท้นะก็คือขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบนะครับให้นะ นี่นะครับเรียกว่า เต็มไปด้วยอักขระนะครับเต็มไปด้วยอักขระเลยทีเดียวนะ นี่นะครับเรียกว่าเป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับมีดแบบนี้นะ นี่ครับก็ ลองดูนะครับก็คือชมดูเดี๋ยวผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะในคลิปนี้ใน นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ มีเวลาจำกัดว่ากันง่ายนะครับนะ ท่านลองดูนะครับเมื่อดูแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ถามเข้ามาได้เลยนะครับถามเข้ามาผมต้องการให้ถามมากกว่านะ หรืออยากจะ โทรศัพท์นะครับยกหูกันยกหูเข้ามาสนทนากันนะ ก็ยิ่งเขาเรียกว่าด้วยความยินดีเลยนะครับนะก็โทรเข้ามาได้เลยนะ ได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ที่ตอกข้างล่างนะครับนะตัว ขนาดใหญ่ก็ตอกคำว่านะโมพุทธยะเป็นพระคาถานะครับพระเจ้า16พระองค์นะ แต่ผมอ่านไม่หมดนะครับก็เนื่องจากว่าเวลาก็คือสั้นๆนะ ผมใช้เวลาก็เรียกว่า ให้สั้นที่สุดนะครับให้ เร็วที่สุดว่ากันง่ายนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่ครับก็มาให้ท่านได้รับชมก่อนนะครับก็อย่าลืมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็กด ติดต่อสอบถามกันเข้ามาทางไลน์หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับนะ กันมีดก็อีกเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นส่วน กันนะครับนะหรือเรียกว่าถ้วยนะครับเป็นจุดที่รวบรวมมวลสาร สำคัญสำคัญเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแผ่นตะกรุดนะครับต่างๆก็ หรือว่าผงนะครับสำคัญสำคัญนะก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ในกันของมีดหรือเรียกว่าถ้วยง่ายๆนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับจะปิดด้วยข้างนี่นะ นี่นะครับก็จะปิดด้วยข้างนี่ก็ นะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ ดูกล้องบางมุมมันก็จะมัวนะครับนะก็คือ ไม่ค่อยชัดแต่นี่อย่างนี้ก็จะชัดเจนนะครับจะชัดเจนนะ นี่แหละครับก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับ นี่นะก็อันนี้ในส่วนของ การปิดนะครับปิด นี่นะก็คือปิดข้างนะครับผมพยายามจะหมุน ให้ท่านได้เห็นมุมที่มันชัดๆนะครับนะ อยากจะให้ท่านได้เห็นชัดๆนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ นะครับที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเบื้องต้นก็ นะครับนะ ตรงปลายด้ามนะครับปลายด้ามก็จะ มีรอยจานนะครับนะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นี่นะครับก็ จะเห็นชัดนะครับจะเห็นชัดอยู่แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับดูของจริงเนี่ยก็จะชัดมากเลยนี่นะก็ นี่นะครับนะเป็นรอยจานนะครับเป็นรอยจานที่ปลายด้ามเอาไว้นะ นี่นะครับก็จะเห็นชัดอยู่นะ บางทีมาโดนแสงก็จะ เลือนลางไปนิดหนึ่งนะครับเลือนลางไปนิดหนึ่งก็ นี่นะ อันนี้บนปลายด้ามนะครับบนปลายด้ามนะ ก็จะ ตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อเดิมท่านก็จะ ใช้นะครับนะยันนี้เป็นยันประจำตัวของท่านเลยนะ นี่ตอกนะครับชัดเจนมากนะครับชัดเจนมากแต่ว่านี่โดนแสงโดนไฟก็จะ ดูแล้วจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังยืนยันนะครับว่า สำหรับมีดเล่มนี้ก็จะเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะสำคัญสำคัญนะเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ เรียนท่านเอาไว้นะครับนะนี่ก็จะเป็นในส่วนของปลายด้ามนะครับนะเป็นส่วนของปลายด้ามนะ เรื่องแกะนะครับนะก็จะเป็น ฝีไม้ลายมือนะครับนะครูบาอาจารย์นะครับมีความงดงามมีความวิจิตรมากๆเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ18กับ35วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับเมื่อหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับนะ ด้วยกันนะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่าเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าลืมนะครับก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ